ก็เจอข่าวมาเยอะค่ะ เจอข่าวเรื่องของเนื้อวัวลักลอบนำเข้า เนื้อวัวปลอม เนื้อวัวเถื่อน เราอยากจะให้คนไทยเนี่ยได้บริโภคเนื้อวัวที่มีมาตรฐาน ชื่อพกามาสหดิฐกุลนะคะ ก็อยู่ในอาชีพสื่อมาโดยตลอด เป็นทั้งผู้สื่อข่าว เป็นทั้งผู้ประกาศข่าวตั้งที่ช่อง 7 แล้วก็ที่ Spring News คือเป็นบรรณาธิการข่าว ก็เจอข่าวมาเยอะค่ะ เจอข่าวเรื่องของเนื้อวัวลักลอบนำเข้า เนื้อวัวปลอม เนื้อวัวเถื่อน เราก็เลยมีจุดคิดว่าเราอยากจะให้คนไทยเนี่ยได้บริโภคเนื้อวัวที่มีมาตรฐาน มีความปลอดภัย แล้วก็เป็นเนื้อวัวจริงๆ เนื้อวัวแท้ๆ เราก็เลยคิด พอดีโชคดีว่ามีพี่ที่เขารู้จักเนี่ยเขาแนะนำ แล้วเขาก็ยื่นข้อเสนอว่าให้เราเอามาขายไหม เราก็คิดว่าในเมื่อพี่ขายเนื้อสเต็กอยู่แล้ว หญิงก็จะไม่ขายทับลายพี่ หญิงขอมาเป็นขายเนื้อแดดเดียวได้ไหม แล้วตอนนี้เราก็ขายเป็นเนื้อแดดเดียวที่ยังอาจจะยังไม่พร้อมรับประทาน เพียงแต่ว่าต้องกลับมาทอด แต่ก็ใช้เวลาไม่เยอะค่ะ ประมาณ 4-5 นาทีเท่านั้นเองก็สามารถรับประทานได้แล้ว ความพิเศษของเนื้อแดดเดียวเราจะเน้นถึงเนื้อที่นุ่มไม่เหนียว เพราะเราเป็นเนื้อ dry age dry age คืออะไรก็คือการนำเนื้อวัวเนี่ยมาบ่ม บ่มนี่ไม่ใช่หมายถึงไปหมักไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นกระบวนการเรื่องของการเอาวัวที่เราเชือดแล้วมาแขวนซากเพื่อให้กล้ามเนื้อของวัวเนี่ยคลายตัว ใช้เวลา 14 วัน แล้วเราก็จะมาเลือกเฉพาะส่วน ก็คือจะมีส่วนกระบังลม มีส่วนพื้นท้องที่เราคัดโดยเฉพาะเพื่อมาขายเป็นเนื้อแดดเดียวเท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้ใช้เศษเนื้อนะคะ พรีเมียมก็คือคุณภาพเลย ซึ่งราคามันก็จะพรีเมียมไปด้วย แต่เราพยายามที่จะไม่ให้ราคามันโดดขึ้นไป แต่คุณภาพเรารับรองเลยว่ามันพรีเมียมจริงๆค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคือพรีเมียมคือมาตรฐานจริงๆ อย.เราก็มีฮาลาลแล้วก็มีใบ GMP เพื่อการส่งออก เราก็มีต้องบอกว่าเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยที่มีใบ GMP เพื่อการส่งออกเนื้อวัวโดยเฉพาะค่ะ ตอนนี้จะขายออนไลน์นะคะ ในเพจเนื้อแดดเดียว Dry Age เกรดพรีเมียม เข้าไปดูได้เลย สามารถสอบถามรายละเอียดสินค้า สามารถสั่งซื้อที่นั่นได้เลยค่ะ มีทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างบอกหมดเลยค่ะ จะเป็นเนื้อวัวแดดเดียวแช่แข็ง ถ้าอยู่ในช่องแช่แข็งฟรีซเนี่ยอายุ 1 ปี แต่ถ้าแช่เย็นชิลตู้เย็นธรรมดาก็จะประมาณสัก 3-4 สัปดาห์ ก็คือ 21-30 วันค่ะ อายุ เพราะว่าเราใส่ในแพ็กเกจที่สูญญากาศ เป็นแพคเกจจิ้งที่มาตรฐานของอิตาลี คือนำเข้ามาเลยจากอิตาลีนะคะ ราคาเนี่ยถ้าแพงสุดจะเป็นเนื้อกระบังลมเกรด 45 ก็คือไขมันแทรกเยอะ แต่ไม่ใช่มันที่แบบเป็นพอกออกมานะคะ เป็นมันที่แทรกอยู่ในเนื้อ เราจะไม่เห็นความมันหรอก มันจะอยู่ที่ราคาถุงหนึ่งเนี่ย320 บาท แต่เราเน้นให้ซื้อเป็นคู่ เพราะว่าเราจะมีโปรโมชั่นก็คือถ้าเป็นคู่เนี่ย2ถุงสำหรับกระบังลม 45 ก็จะอยู่ที่ราคา 600 4 ถุงก็จะ 1,100 บาท ถ้ากระบังลม 34 ถุงหนึ่งจะอยู่ที่ราคา 295 บาท 2 ถุงก็จะ 550 4 ถุงก็จะ 1,000 ถ้าเป็นพื้นท้องราคาจะถูกสุดเนื่องจากว่ามีส่วนของพื้นท้องในวัว 1 ตัวเนี่ยวัว 700 กว่าโล พื้นท้องมีอยู่ 10 โล ก็จะราคา 1 ถุง 259 บาท 2 ถุงก็ 488 4 ถุงก็จะราคาที่ 900 บาทค่ะ เนื้อแดดเดียวของเราจะไม่เค็ม เราจะเป็น clean label เป็นอาหาร clean label ได้เลย ก็คือไม่มีพวกสารกันบูดไม่มีสารกันเสีย ส่วนผสมเราก็ใช้น้ำตาลนิดหน่อย เพื่อตัดความเค็มนะ ตัดรสเค็ม แล้วก็ใช้น้ำปลา น้ำปลาเนี่ยก็ไม่ใช่น้ำปลาทั่วไป ใช้น้ำปลาเมกะเชฟซึ่งมีโซเดียมต่ำด้วยค่ะ เนื่องจากว่าเราใช้วัวที่มาจากทั้งเลี้ยงเอง แล้วก็เป็น contract farming ในการที่ช่วยเหลือเกษตรกรไทยก็คือเราจะไปส่งเสริมให้ความรู้ให้เกษตรกรเนี่ยของไทยนะคะ ทั่วประเทศเลยที่เขาเลี้ยงวัวเนี่ยจากที่ไม่มีมาตรฐาน จากที่เขาไม่มีความรู้ เขาจะมีความรู้ เนื่องจากว่าพี่ที่เขาเป็นผู้ผลิตเนี่ยเขาจะเป็นคนบรรยายให้ความรู้เกษตรกรว่าทำอย่างไรให้ฟาร์มมีมาตรฐานได้รับการรับรองจากทางกรมปศุสัตว์ แล้วเราก็จะรับซื้อวัวของเกษตรกรเหล่านี้แหละค่ะ แล้วก็มาแปรรูปเป็นเนื้อวัว premium beef ส่วนของหญิงเองก็จะมาทำเป็นเนื้อแดดเดียว premium beef ค่ะ แหมพูดถึงความยากง่ายระหว่างผู้ประกาศข่าวกับเป็น นักธุรกิจ หรือจะเรียกว่าเป็นแม่ค้าก็ได้ตอนนี้ <laughs> ขายของนะคะ เป็นผู้ประกาศเนี่ยคือเราเรียนมาด้านสื่อสารมวลชน มันเป็นสายอาชีพของเรา แล้วอยู่กับข่าวมา 20 กว่าปี อันนั้นมันคือมันอยู่ในเส้นเลือด อยู่แล้ว คือไม่กังวลอะไรเลย เพียงแต่ว่าเราแค่คอยตามข่าว อัปเดตข่าว เราต้องรู้ข่าวมากกว่าผู้ชมผู้ฟังก้าวหนึ่งเสมอ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หูข่าวนี้สามารถเสพได้หมดเลย หลายๆสื่อ แต่ว่าถ้าเทียบกับอาชีพมาทำธุรกิจเองจริงๆเนี่ยมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าคนเราไม่สามารถที่จะทำในอาชีพเดียวก็ได้ เราสามารถทำ2อาชีพ3อาชีพคู่ขนานกันไปก็ได้ ถ้าใครสนใจก็ลองทำดูนะคะ คือเป็นนักข่าวทำข่าวแล้ว อันนี้อาจจะเป็นอาชีพประจำ แล้วก็ลองมาทำธุรกิจขายของออนไลน์ ซึ่งทุกวันนี้เชื่อว่าสื่อเนี่ยหันมาทำธุรกิจมาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์กันหลายคนแล้วเหมือนกันค่ะ คงไม่ยากหรอกค่ะ ก็เข้าไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage ก็คือเนื้อแดดเดียว Dry Age Dry Age จะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เกรดพรีเมียม เราจะมีรายละเอียดทุกอย่าง สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้เลย ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้คือพี่หญิงเป็นคนขายโดยที่ไม่เคยเปิดเผยตัวว่าเราเป็นใคร บางคนอาจจะไม่มั่นใจว่าซื้อของแล้วจะได้ของหรือเปล่า ซื้อของออนไลน์แล้วจะเป็นยังไงคุณภาพจะตรงรูปตรงปกไหมปกตรงรูปไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่มาเปิดเผยตัวกับทาง manager ว่าเราเนี่ยคนข่าวเป็นผู้ประกาศเนี่ยแล้วเรามาขายเอง ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าเนื้อแดดเดียว premium beef ของเราเนี่ยมีคุณภาพจริงๆ แล้วก็สั่งแล้วได้ของแน่นอนค่ะ